ไฮไลท์ก็คือคำที่ทุกท่านเห็น
โรนะครับ วันนี้ผมดีเจก๊อกน้ำสนามช้างนะครับพงษ์ของทวีปเอเชีย กับความสำเร็จของมากที่สุด เงินรางวัลสมรรถนะระดับมืออาชีพ คืออีกหนึ่งของ ความเร็วของรถจักรยานยนต์ทางเรียบเบอร์หนึ่งของ ปอร์โปรดักชั่น 400 ซีซี ในรุ่นซุปเปอร์ไบค์ ทุกท่านครับนี่ก็คือตัวแทนแชมป์ในปี Nexzter BRIC Super
วงการมอเตอร์สปอร์ตของไทยมาโดยตลอด ไม่ว่าจริงๆในสนามแข่ง ว่าเป็นยังไง แล้วสาเหตุสำคัญในการตัดสินใจเลยก็คือเรามองเห็นให้กับรายการ Yamaha R3 Superbike ว่า เป็นรายการ
เด็กเลยนะครับผมมีตั้งแต่เป็นตอนนั้นเราเรียกว่าทุกคนก็หวังว่าจะเข้าไปสู่ระดับโลกได้ มาตั้งแต่เด็กๆทั้ง600ทั้ง1,000จะมาลง
แล้วเราได้มา8นะครับ8รุ่นนะครับทั้ง8รุ่นปีนี้เราคงอยากจะได้นะครับอันนี้ชื่อสโลแกนอย่างนี้บอกแล้ว เราเวทีในระดับประเทศ ย่อมไม่มีเวทีในระดับต่างประเทศ
ลาว พม่า กัมพูชา
สามารถที่จะรีดน้ำได้ดี แล้วก็ยังคงอีก 55 ปีเนี่ยทาง IRC ก็
ผมเร็วผมเข้าไปคลาส2ได้ ปีหน้าผมไป1ปีที่11นะครับ สิ่งที่เราแข่ง Asia Road Racing นะครับเราใช้กติกาเอเชียได้นะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นส่วนสำคัญ
ตอนนี้มีร้านอาหารด้วยครับแล้วก็
PTT Lubricant แล้วก็การที่เราทำได้เนี่ยเราอยากจะพัฒนาตัวเอง เราก็เลยก้าว
พัฒนาได้สักแค่ไหน ผมไม่ได้เป็นเด็กที่
ทุกทีมแบบเขาเตรียมตัวขึ้นไปรับแชมป์นะครับ
นะครับทำทุกอย่างให้พี่ๆใน
อาชีพ
GT แน่นอนครับ
เทคนิคที่ได้ไปเรียนรู้ กับ
จนได้แชมป์
พี่ก๊อฟได้ฟังการแข่งขันครับในรายการ MotoGP 2026 ประเภท VIP แล้วนะครับ ครับสนามที่ 3 เดือนกันยายนครับ 26ถึง20นี่ครับก็สามารถชม
นิ่งความชัดในระดับ HD ครับฟังเสียงบรรยายสด